สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีกันย์หรือลัคนากันย์ ถ้าใครทราบลัคนาดูได้เลยนะคะดูประกอบกันไปเลยนะคะวันนี้อาจารย์ก็จะมาพูดเรื่องของดวงดาวที่ส่งผลดีกับชาวราศีกันย์มากๆต้องบอกว่ามากๆปังมากๆสำหรับเดือนกันยายนของชาวราศีกันย์เลยนะคะ ที่ อาจารย์ทำคลิปวันนี้นะคะก็ ยังไม่ได้ว่าเด่นมากนะคะวันนี้อาจารย์ทำคลิปวันที่4นะคะกันยายนแต่ที่จะเด่นมากๆก็คือวันที่8กันยายนนะคะถึง30กันยายนนะคะจะมี ผลดีกับชาวราศีกันย์มากๆเลยนะคะขอพูดณตอนนี้ก่อนนะคะณตอนนี้นะคะถึงแม้ว่าชาวราศีกันย์เนี่ยพระพุธก็อยู่ ตรง เรือนของชาวราศีกันย์ได้เกษตรได้ตำแหน่งเกษตรแล้วก็ได้ตำแหน่งอุด มาตั้งแต่วันที่23สิงหาคม มาแล้วนะคะแต่ดาวที่ยังไม่ได้ส่งผลเต็มที่ นะคะก็คือ1นะคะ ดาวพระอาทิตย์ยังอยู่เรือนวินาศอยู่แต่ไม่เป็นไรเพราะอันนี้เป็นเรือนของพระอาทิตย์เองเป็นตำแหน่งเกษตรเพราะนั้นวินาศตกวินาศก็แปลว่าไม่ได้เสียหายนะคะ แล้วก็มีดาวพระอังคารจับคู่กับพระอาทิตย์เป็นคู่ศัตรูเล็กๆไม่ได้มากมายแต่ความหมายที่แฝงอยู่เป็นคู่ขยันคู่แอคทีฟสำหรับพระอาทิตย์กับพระอังคารนะคะพระอังคารมาจากเรือนสหชะมรณะเพราะฉะนั้นสหชะคือการสื่อสารการติดต่อการเจรจาอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะคะก็อาจจะยังช้ายังรออยู่ก็ได้นะคะที่มองเพราะว่าพระอังคารอยู่ เรือนวินาศลักษณ์นั่นเองนะคะก็ต้องรอให้ดาวพระอังคารนะคะจะ ย้ายราศีเนี่ยเริ่มดีขึ้นตั้งแต่วันที่6ก็ดีในระดับหนึ่งนะคะวันที่6กันยา นะคะพระอังคารก็จะย้ายมาที่ ราศีกันย์นะคะ พระอังคารย้ายมาที่ราศีกันย์เนี่ยนะคะได้ตำแหน่ง มหาจักรนะคะ พระอังคารได้ตำแหน่งมหาจักร มหาจักรก็คือความโลดโผนความยิ่งใหญ่ก็ได้นะคะ แล้วมากุมกับดาวพระศุกร์ ถึงแม้พระศุกร์จะเป็นนิดนะแต่อย่าลืมอันนี้เป็นคู่มิตรทำให้นิดเนี่ย นิดแปลว่าต่ำต้อยหรือแปลว่าไม่ค่อยมีพลังเนี่ย นะคะมันเข้มแข็งขึ้นดีขึ้นแล้วก็พระพุธกับพระศุกร์เขาก็เป็นคู่ธาตุน้ำกันอยู่เขาก็เลย เขาเรียกว่ายังเกื้อหนุนกันอยู่นะคะอาจารย์ก็เลยมองว่าพอพระอังคารมาตรงนี้ สัญญาเอกสารอะไรอ่ะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การงานหรือการเรียนก็ได้นะน้องๆนักเรียนนักศึกษาไปเดินเรื่องของเอกสารการเรียนหรือใครไปเดินเรื่องของวีซ่า เรื่องที่จะไปต่างประเทศนะคะ ดาว พระศุกร์เนี่ย มาจากเรือนสุภะนะคะการเดินทางดาวพระพุธเป็นดาวเอกสารเนี่ยเกิดความสำเร็จเลยค่ะนะคะตั้งแต่วันที่6 กันยายนเนี่ยก็เกิดความสำเร็จในเรื่องนี้แล้วนะคะก็ถือว่า ใครที่รออยู่เนี่ย ก็ดีใจได้เลยอาจารย์มองเรื่องของเอกสารเรื่องของ การเรียนการ ขอวีซ่าอะไรก็ได้นะการไปยื่นเรื่องกับหน่วยงานราชการเนี่ยก็จะถือว่าประสบความสำเร็จ เริ่มตั้งแต่วันที่6กันยาแล้วนะคะแต่พอวันที่8กันยายนเนี่ยก็ยิ่งส่งผลดีมากๆกับชาวราศีกันนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาว การเงินค่ะ ดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาว เจ้าเรือนการเงินของราศีกัน นะคะจากที่เมื่อกี้เขาเป็นนิดใช่ไหมพอเข้ามาอยู่ราศีตุลเขาได้ตำแหน่งเกษตรเกษตรคือความมั่นคงนะคะ คือความมั่นคงมั่นคงในแง่เรื่องของเงินก็ต้องบอกว่าเงินเข้ามาเยอะ เข้ามาแบบเป็นกอบเป็นกำนะคะมีรายได้มีช่องทางการทำมาหากินเนี่ย เยอะนะคะสำหรับเรื่องของเงินจาก รายได้จากการทำมาหากินอาจารย์ลืมพูดอีกเรื่องหนึ่งพระเกศอยู่ภพลาภะอันเนี้ยเงินจากโชคลาภนะคุณได้นะขอพรกับ องค์ พญานาคได้นะคะพระเกศเล็งกับพระเสาร์พระเสาร์อยู่เรือนบุตตะอันเนี้ยบุตตะคือหุ้นหวยการเสี่ยงโชคนะคะเนี่ยโชคลาภลอยคุณก็ได้แล้วก็ลาภจากการทำมาหากินผลประโยชน์เจ้าเรือนกระดุมพระ เขาเรียกว่า ศูนย์พาหะหรือเรือนที่นำหน้าลัคนานะคะให้ผลดีนะคะดาวส่งผลดีมากๆนะคะ คุณจะได้ข่าวดีอีกเรื่องหนึ่งคนที่อยู่ทางไกล นะคะ คนที่อยู่ต่างประเทศที่ดีลงานคุยกันอยู่เนี่ย คุณก็จะได้รับความสำเร็จในการเจรจาการต่อรองในเรื่องงาน เกิดผลประโยชน์มากมายเงินเข้ามาก้อนใหญ่ๆเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีกัน ได้อย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าพระอังคารเป็นมหาจักรจากเรือนสหชามรณะก็คือทางไกลด้วยนะคะเนี่ยเงินจากทางไกล เงินจากงานที่ติดต่อกับชาวต่างชาติอะไรประมาณนี้นะคะ หรือมรณะก็แปลว่าต่างจังหวัดได้ด้วยนะคะยิ่งดีเลยค่ะหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์ก็ได้ดาวพระพุธ ก็เป็นงานที่ทำให้คุณโดดเด่นขึ้นมาพระพุธเป็นดาวกัมมะการงานการเรียนนะคะก็จะเด่นมากจริงๆนะคะอาจารย์มองเด่นทั้งเรื่องของการงานการเงินนะคะความสำเร็จพวกนี้ มองเห็นชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งนะคะว่าบางคนก็อาจจะมองว่ามฤตยูเล็งกับพระศุกร์เนี่ยจะเสียหายไหมจริงแล้ว เรือนเนี้ยคือเรือนมรณะเรือนมรณะ เมื่อพระ มฤตยูอยู่มรณะก็ตกมรณะไปแล้วก็ไม่ได้ส่งผลร้ายกับ ดาวที่เล็งก็คือพระศุกร์สักเท่าไหร่นะคะ เพราะเป็นเรือนมรณะนั่นเองนะคะ เพราะนั้นอะไรที่เข้ามรณะแล้วอาจารย์มองว่ามันก็คือมรณะคือจบไปนั่นแหละค่ะ นะคะโอเคค่ะแล้วเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของความรักบ้างนะคะถ้าเป็นเรื่องของความรัก ดาวเจ้าเรือนความรักของราศีกันก็คือดาวพฤหัสนะคะพฤหัสมาจากเรือนปัตตนิ พันธุด้วยนะคะ เป็นพันธุเป็นเรื่องของบ้านที่ดินเรื่องของครอบครัวเรื่องของความมั่นคงก็ได้เหมือนกันนะคะตอนนี้อยู่เรือนอริอยู่นะคะเพราะฉะนั้น ก็ให้ ระวังเรื่องของคำพูดการ ความคิดเห็นที่อาจจะขัดแย้งกับคนรักได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ ดาวพระอังคารก็อาจจะกระตุ้นนิดนึงให้ ชาวราศีกันหงุดหงิดง่ายก็ได้นะคะอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึง แต่อาจารย์มองว่ายังไงก็ยังไม่ถึงขั้นต้องแบบแยกทางกันใครที่เป็นคู่รักกันแล้วแต่เพียงแค่อาจจะมีความคิดเห็น ความขัดแย้งกันบ้างน้อยกันบ้างน้อยใจบ้างอะไรประมาณนี้คนรักเพราะฉะนั้น แค่เราต้อง ใจเย็นมีสติให้มากอย่างเงี้ยก็แก้ไขปัญหานี้ได้นะคะถึงแม้จะเป็นคู่วิวาทะอยู่นะพระอังคารกับพระพุธใช่ไหมคะ แล้วได้ตำแหน่งแบบ มหาจักรกับมหาอุดแล้วเป็นเกษตรเนี่ยแหละมันจะกระตุ้นในเรื่องของการกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกการกล้าพูดที่บางครั้ง ลืมความเกรงใจคนรักไปบ้างเนี่ย นะคะแล้วอาจารย์มองยังไงก็ง้อกันทีหลังอยู่ดีแหละนะคะก็ประมาณนี้นะคะในเรื่องของความรักแล้ว เรามาดูอีกช่วงหนึ่งนะคะว่าดาวพฤหัสเนี่ย จะส่งผลดีกับชาวราศีกันย์ ดาวพฤหัสพัก เดินย้อนกลับมาที่ราศีมังกร ในวันที่ 28 กันยานะคะเพราะฉะนั้นพฤหัสเป็นเจ้าเรือนปัตตนิพันธุเนี่ย ย้อนกลับมาที่ ราศีมังกรเป็นเจ้าเรือนบุตตะมากุมกับดาวพระเสาร์ ซึ่งเป็นพระเสาร์เป็นประธานฝ่ายบาปพระเคราะห์พระฤหัสก็เป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์ดาวใหญ่ทั้งคู่มาเจอกันนะคะแต่เจอกันในเรือนบุตตะก็เลยไม่เสียหายหรอกค่ะน่าจะแปลในแง่ของอะไรก็ตามที่ เรื่องอย่างพันธุเรื่องบ้านเรื่องที่ดินเรื่องรถที่คิดว่าจะซื้อจะทำ ก็จะเกิดความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ ในสิ่งที่เรา มีโครงการมีโปรเจกต์นะคะอาจารย์มองนะคือคิดไว้แล้วอะแต่ตอนนั้นก็ยังไม่พร้อมโน่นนี่นั่นใช่ไหมคะแต่พอพระหัสเดินย้อนกลับมาที่ราศีมังกรปุ๊บคุณจะไป กลับไปทำในสิ่งที่คุณคิดไว้แล้วไม่ได้ทำนั่นแหละค่ะก็จะเกิดความสำเร็จเกิดขึ้นและดาวพฤหัสยังมองเป็นดาวผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยก็ยิ่งดีมากๆเลยได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นดาวครูบาอาจารย์ดาวคุณธรรมนะคะถือว่าดีมากๆและก็เป็นดาวพอมากุมกันเนี่ยเป็นดาวของการเปลี่ยนแปลงแต่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากๆนะคะ พระราหูนะคะ ยังเขาเรียกว่าตีโกนกับพระเสาร์ก็ยิ่งให้ผลดีมากๆนะคะเพราะว่าพระราหูอยู่เรือนของพระศุกร์ในภพสุภะ เห็นไหมคะแล้ว สุภะกระดุมพระเนี่ยได้เงินก้อนใหญ่ๆเนี่ยอาจารย์มองเห็นว่าดีจริงๆนะคะก็ ลองเอาความหมายดาวหรือพวกนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในช่วงนี้สำหรับชาวราศีกันย์ จะปังมากๆนะคะ หรือใครโสดนะคะใครคนโสดนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะ เจอความรักใหม่ๆดีๆเข้ามาด้วยเพราะว่าเดี๋ยวพฤหัสมาเข้าเรือนบุตตะนอกจากจะแปลในเรื่องของการลงทุน นะคะเรื่องของลูกน้องบริวารที่เหมือนกับลูกน้องลาออกไปลูกน้องกลับเข้ามาขอทำงานใหม่ก็ได้ นะคะ และยังแปลในเรื่องของความรักใหม่ๆได้ด้วยอะค่ะนะคะคุณก็จะมีคนที่ดีเข้ามาในชีวิตคนที่มีหน้าที่การงานดีดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะดูน่าเชื่อถือนั่นแหละ ก็ศึกษาดูใจได้นะคะสำหรับชาว ราศีกันย์อาจารย์มองประมาณนี้นะคะโอเคนะคะขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่ในช่วงที่อาจารย์มองเห็นดาวดีๆอาจารย์ถึงจะมาพูดนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ